พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนแผ่นดินของนัฟทาลีบทเรียนจากพระคัมภีร์โยชูวาบทที่ 19 ข้อ 32 ถึง 39 พระธรรมข้อที่ 32 และการจับสลากที่ 6 ออกมาเป็นของคนนัฟทาลีเพื่อคนนัฟทาลีตามครอบครัวต่างๆของพวกเขา จากถ้อยคำของยาโคบ เผ่านัฟทาลีเป็นกวางตัวเมียที่ได้รับการปลดปล่อยเขากล่าวคำไพเราะวงเล็บยังมีการแปลได้อีกว่าผู้ให้กำเนิดลูกกวางที่งดงามเช่นกันถ้อยคำนี้แสดงถึงสัญลักษณ์ของชีวิตและความแข็งแรงการใช้ชีวิตบนพื้นที่สูงทางตอนเหนือของทะเลกาลิลีลักษณะภูมิประเทศทำให้เห็นภาพชีวิตของคนกลุ่มนี้มากขึ้นพวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและอยู่อย่างอิสระ ถึงกระนั้นหากว่าเมืองใดที่คนเผ่านัฟทาลีถูกเรียกให้ออกมารบพร้อมกับบรรดาพี่น้องพวกเขาก็ทำด้วยความสัตย์ซื่อและเชื่อถือได้เรื่องราวของพวกเขาเป็นคำพยานที่ดีสำหรับเราประชาชนของนัฟทาลีช่วยบาราครบชนะสิเสรา วงเล็บผู้วินิจฉัยบทที่ 4 ข้อที่ 10 บทที่ 5 ข้อที่ 18 และช่วยกิเดโอนติดตามพวกมีเดียนวงเล็บผู้วินิจฉัยบทที่ 7 ข้อ 23 ซึ่งภายหลังมีผู้พยากรณ์ที่เกิดจากเผ่านี้และท่านเป็นผู้เรียกไฟให้ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ผู้นั้นคือเอลียาชาวทิชบีวงเล็บหมายเหตุตำแหน่งที่ตั้งไม่แน่ชัดของเมืองทิชบีไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่ในดินแดนของมนัสเสหรือกาดฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนหรือดินแดนของนัฟทาลีฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน การกระทำของเรามักสะท้อนสถานที่ที่เราเติบโตมา ชีวิตของคุณบ่งบอกถึงฤทธานุภาพในการทรงสถิตอยู่และการชำระล้างบาปของพระคริสต์หรือไม่ พระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งความชื่นชมยินดีได้แทรกผ่านเข้าไปในชีวิตของคุณมากพอที่จะทำให้คุณดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่างเป็นธรรมชาติและจนปรากฏชัดในการตอบสนองต่อโลกในแต่ละวันหรือไม่ สันติสุขของพระเจ้าที่เปี่ยมล้นในชีวิตของคุณทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณเกิดความมั่นใจอย่างอัศจรรย์หรือไม่ ข้าแต่พระเยโฮวาห์ พระเจ้าแห่งอับราฮัม อิสอัค และอิสราเอล ขอให้ทราบเสียทั่วกันในวันนี้ว่า พระองค์คือพระเจ้าในอิสราเอล และข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ และข้าพระองค์ได้กระทำบรรดาสิ่งเหล่านี้ตามพระดำรัสของพระองค์ วงเล็บ1พงกษัตริย์บทที่18ข้อ36ข้อคิด กวางเกิดมาเพื่อวิ่ง เมื่อถูกยับยั้ง มันจะรอคอยด้วยความเชื่อฟังและอดทน และเมื่อได้รับการปลดปล่อยแล้ว จงทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างคุณมาเพื่อให้ทำสิ่งนั้น ท้ายสุดนี้ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์เมตตาปลดปล่อยของประทานฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ทรงมอบให้เราแต่ละคนมาเพื่อรับใช้งานของพระเจ้าให้สำเร็จ ขอพระองค์เมตตาให้เรามีใจที่จะแสวงหาพระองค์เพื่อจะรับใช้พระองค์ทำตามพระดำรัสของพระองค์ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน